นี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยค่ะสัปดีสัปดาห์นี้นะสัปดีนะสัปดาห์นี้ดวงชะตาของคุณจะโชคดีจะได้รอดพ้นจากภัยอันตรายและปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วนะ ปัญหาที่คุณเจออยู่มีโอกาสเหลือเกินว่ามันจะคลี่คลายและจบสิ้นไปแล้วนะอะไรที่คุณรอคอยมีโอกาสว่าคุณจะได้รับสิ่งที่รอคอยแล้วนะอะไรที่อดทนอยู่ต้องบอกเลยมันจะผ่านไปแล้วดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์แห่งความสุขสดชื่นนะสดใสนะหัวใจจะได้เบิกบานสักทีอะไรที่เคยติดค้างอะไรที่เคยติดขัดอะไรที่เคยรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ผ่อนคลายหายห่วงรอดพ้นจากภัยอันตรายและปัญหาอุปสรรคต่างๆดวงชะตาชีวิตสดใสขึ้น แจ่มใสขึ้นแฮปปี้ขึ้นมีความสุขขึ้นมันเหมือนกับว่าคุณได้รอดพ้นจากภัยอันตรายและปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วปัญหาคลี่คลายสาสางธุระปะปังอะไรต่างๆหรือสิ่งที่ติดขัดได้เรียบร้อยแล้วชีวิตสดใสขึ้นชีวิตได้เย่นึกออกปะชีวิตได้เฮชีวิตได้แบบสดใสได้ได้แฮปปี้มีความสุขสดใสสดชื่นแล้วนะมันเหมือนอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปแล้วอะไรที่มันรู้สึกติดขัดหัวใจมันเหมือนกับว่าเคลียร์ได้สาสางได้ไปแล้วรอดพ้นจากภัยอันตรายและอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆได้เรียบร้อยแล้วเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้เฮเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้แบบเย่นะได้ร้องเย่นะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆหรืออุปสรรคต่างๆเป็นสัปดาห์ที่คุณจะหายใจหายคอได้อย่างเต็มปอดนะแล้วก็แฮปปี้มีความสุขจริงๆในสัปดาห์นี้มันเหมือนกับว่าอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไปเคลียร์สะสางปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะอะไรที่รอคอยอยู่อะไรที่อดทนรอคอยอยู่คุณจะได้รับมาในสัปดาห์นี้นั่นเองเออนะใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ